สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวบนตรงสูตร A ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ตรงตรงสูตร A หลักสิบบน หลักสิบบนสูตร A นะครับตัวนี้ ลูกเรียกเข้ามาสี่สูตรนะครับสอง สอง สอง สองออกสอง หนึ่งมาสองนะครับนี่คือสูตร เผื่อใครอยากเอาไปคำนวณก่อนล่วงหน้า อันนี้คือผลในการคำนวณหลุดมาละสองงวดเนาะชนสี่สูตร เราจะใช้ชนสี่สูตรเหมือนเดิมเนาะ เพราะยังเดินดีสี่สูตร สูตรที่หนึ่งก็คำนวณได้ตามนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดอย่างนี้ หน่วยบนสูตร A ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาหนึ่ง หนึ่ง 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 หก สอง หนึ่ง หนึ่งหมดแค่หนึ่งงวดนะครับแปดตัวกินยืนแปดตัว หน่วยสูตรสี่ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนั่นเองนะครับคำนวณไว้ให้แล้ว เรียบร้อยก็จับไว้ เพื่อจะได้เป็นการเสียเวลาก็จับไว้ให้ชมก่อนเลยนะครับนี่คือ สูตรหลักหน่วยที่จริงมันเดินยาวมาแล้วนะครับนี่ ประมาณสองปีมันเดินมายาวแล้วแต่หัก ลงไว้ให้ชมแค่นี้ ลงยาวไม่เปลืองกระดาษ ลงแค่นี้ว่าจะเดินหน้าไปดีเท่าไหร่เดี๋ยวหลังเดินดีทุกสูตรจะเดินหน้านี้ ส่วนน้อยที่จะเดินเลยนะเดินหน้า เอาละนี่คือ หลักหน่วยเรามาจับ หาตัวบน ตรงๆในสูตร A แล้วก็เข้ามาอยู่นะครับสองหนึ่ง ยังอยู่ใน อี พี ที่สิบแปดดูดูย้อนหลังได้ในใน อี พี ที่สิบแปดในงวดที่แล้ว ที่แล้วก็ สิบบน A ออกสองหน่วยบน A ออกหนึ่ง สอง หนึ่งนี่นะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งคู่ก็อยู่นี่ คู่ก็อยู่นี่สอง หนึ่ง เพียงแต่ แต้มกับเด่นหนึ่งที่จับมาหลุดหนึ่งสูตรมาหนึ่งสูตรมันก็เลย คัดออกไม่ได้นะครับมางวดนี้มาดูใหม่นะครับ วันนี้ก็คำนวณได้ตามนี้ สิบบนสูตร A เด่นสุดชนสี่สูตรสามสี่ห้าแปดสามสี่ห้าแปดเด่นสุด แล้วก็มาหน่วยบนสูตร A ชนสี่สูตรศูนย์สองหก ศูนย์สองหก เมื่อเรามาจับคู่สี่ สาม สิบสองชุดได้สองชุดตามนี้นะครับ แต้มรวมสูตร แต้มรวมสูตรก็ได้ตามนี้หนึ่งห้าเก้า แต้มสิบหน่วยบนแล้วก็มาชนเด่นสิบหน่วยบน มาชนให้ได้ สองในสามสูตร สูตร A ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่สูตร B ก็จะได้ สองสามสี่ห้า เรามาจับเสา สองในสามสูตรได้ดังนั้นเราจับแต้มก่อนก็คือหนึ่งห้าเก้า อะไรก็ได้หนึ่งก็ได้ห้าได้เก้าแล้วก็ ติ๊กไว้นั่นเองหนึ่งห้าเก้า อย่างนี้ หนึ่งห้าเก้า ถ้าชนเฉพาะแต้มนะถ้าสูตรหน่วยไอ้บนตรงมาอีกแล้วก็แต้มมาก็มีแค่ สามไอ้สี่ชุดนี้นะครับ กัน กันแต้มพลาดหรือ นั่นเองมาก เราก็จะใช้สิบหน่วยมาชนอีกทีหนึ่ง นะเผื่อมันมาสิบหนึ่งสองสูตรแต่แต้มไม่มาอย่างนี้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่อะไรมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ก็จุดไว้ก่อนนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ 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 อะไรมี สองสามสี่ห้าตัวไหนมีสองสามห้าก็จุดไว้ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้า ตัวเด่นสุด ก็คือชนสามสูตรหนึ่งสองสามสามสูตรนี้ ก็คือหนึ่งขีดชนแต้มสองชนเด่นสองจุด หนึ่งขีดชนแต้มแล้วก็ชนเด่นอีกสองจุดคือสามสูตรนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งขีดแล้วก็สองจุดก็เป็น ชนสามสูตรนั่นเอง แล้วก็ ถ้าสองจุดก็ชนเด่นสองสูตร สองจุดชนเด่นสองสูตร แต่ไม่ชนแต้มเด่นนั่นเอง หนึ่งสองสูตรเต็มชนแต้มเด่น อันนี้จะเป็นชน แต้มหนึ่งสูตรชนเด่นหนึ่งสูตรหนึ่งขีดหนึ่งจุดก็สองในสามแล้วก็ วงไว้นั่นเอง ชุดเด่นที่สุดก็อยู่ในวงกลมน่าพิจารณา พิจารณาในวงสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะตามลำดับ มีสิทธิ์มาเท่ากันทั้งแดงและน้ำเงินนั่นเอง สีแดงกับสีน้ำเงิน สองตัวบนตรงเด่น ชุด A ก็อยู่ในวงกลมนี้นะครับสองตัวบนตรงสูตร A คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ